สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ เดี๋ยวนี้มาส่งงานนะครับ ตามแล้วครับ อันนี้ครับเป็น Toyota Fortuner นะครับ ติดตั้งนะครับ Daylight Audi ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น Audi Blue นะครับ จะวิ่งเป็นสีฟ้าวอลเป็นสีขาวนะครับฉุกเฉินครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นสเต็ปวิ่งนะครับ ปิดไฟเลี้ยวครับ ไฟหรี่ครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดอัปเกรดครับ ชุด projector นะครับ BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มาพร้อมกับ daylight ตาแดงนะครับวงแหวน LED และ ballast fast 55 วัตต์เต็มกำลังนะครับ ไปต่ำครับ สูงครับ projector ตัวของเรานะครับทำงานเป็น bi-xenon นะครับ สูงครับ ติดตั้งในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้าตัวรถลูกค้าหลังติดตั้งเสร็จนะครับ นี่เป็นแสงนอกรถนะครับ สูงครับ ไปสูงครับ ชัดเจนนะครับเดี๋ยวลองดูแสงผ่านฟิล์มครับ ไปครับ สูงครับ ความสว่างของนอกตัวรถตัวนะครับ สว่างไม่ต่างเลยครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟแบบมาตรฐานนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อัปเกรดความสว่างนะครับ พร้อมของแต่งแบบนี้นะครับ สามารถสอบถามมาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ